ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีมีน สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม ถึง สิบห้า เมษายน การงาน คุณทำงานเหมือนปิดทองหลังพระ จะมีคนช่วงชิงผลงานคุณไปออกหน้าออกตา เป็นช่วงที่ทำอะไรไม่ได้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่มองข้าม อย่ากังวล ดวงดาวของคุณมีแววแจ่มจรัส หลังจากกลางเดือนนี้ไป คุณจะทำอะไรก็ราบรื่น และได้รับความสำเร็จค่ะ ด้านการเงิน ให้ระวังในเรื่องการเสียเงินแบบไม่เป็นเรื่องเป็นราว จะมีให้คุณจ่ายไม่หยุด เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนใจดีเกินไปนั่นเองค่ะ ด้านความรัก คนโสด ดูเหมือนว่าคุณจะแอบมีความรักแบบลับๆไม่เปิดเผย มันจะทำให้คุณมีความทุกข์ใจในการคบหา แต่คุณก็มีความสุขที่จะทำแบบนี้ต่อไป ให้ลองคิดและไตร่ตรองให้ดีค่ะ สำหรับคนมีคู่ คุณจะได้รับความสุขใจจากคู่หรือคนรักของคุณอย่างมาก จากการกระทำที่เขาปฏิบัติต่อคุณในเดือนนี้ ด้านครอบครัวและสุขภาพ ในเดือนนี้ความขัดแย้งในคำพูดดูจะมีเกณฑ์เด่นมากๆ ทั้งความคิดอ่านที่สวนทางกัน เป็นบ่อกเกิดของการทะเลาะวิวาทกันในครอบครัว ส่วนสุขภาพให้คุณดูแลผู้สูงวัยและผู้อ่อนวัยกว่า ในเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กน้อย แต่อาจจะลุกลามเป็นป่วยหนักได้หากไม่ระวังและไม่รีบรักษาค่ะ ชาวราศีมีนหากคิดจะทำบุญควรทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานด้วยการลงมือลงแรงจัดการด้วยตัวเอง กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร จะช่วยลดอุปสรรคและส่งผลให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้ค่ะ ขอให้เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ขอบคุณค่ะ